ครับ สวัสดีครับ พ้อกับผมครับ อิแอบแซบเนาะครับ มื้อนี้ผมสิพามาแซ่บกับตำซั่วข้าวปุ้นนะครับ ตำซั่วข้าวปุ้นเผ็ดๆ พี่น้องให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งให้กับอิแอบแซบนำนะครับ ครับ มาเบิ่งวิธีการครับเนี่ย ก็มื้อนี้ใส่พริกแห้งนะครับ ตำพริกแห้งแล้วก็ตำกระเทียมใส่ครับ ตำซั่วข้าวปุ้นนะครับเนาะ มื้อนี้อยากแซ่บกับข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้นของโลหนึ่งนี่แหละ น้ำปลาแดกกับน้ำปลาแดกต้มเองครับเนี่ย ฝีมือคุณแม่บ้านเพิ่นต้มให้ แซ่บแซ่บแซ่บครับ ครับ ปลาแดก น้ำปลา ชูรสปกติเนาะครับ คือเฮาตำบักหุ่งบ้านเฮานั่นล่ะ มื้อนี้ใส่ปูนำ ปูดอง ใส่บักเขือเทศ ใส่บักนาว อันนี้น้ำบักขามนะครับ ตำใส่น้ำบักขามนำ ใส่น้ำตาลทรายนะครับ อันนี้น้ำตาลทราย กับปรุงปกตินะครับ ปรุงคือตำบักหุ่งทั่วไปนี่แหละ แต่ผมตำเผ็ดๆเนี่ยนะครับ ตำซั่วข้าวปุ้น สูตรเด็ดของแม่บ้านเพิ่นก็สิใส่น้ำบักขามครับ อันนี้ตำพริกแห้งนะครับ เผ็ดเติบอยู่ คันว่าพริกแห้งนะครับ ใส่ปู ปูดองลงไป ตำซั่วนี่ตำใส่บักหุ่งนำ ใส่บักกอกนะครับพี่น้อง ครับ บักกอกกำลังพอดีเลย กอกบักนาว อันนี้ตำแบบรสชาติรสจัดเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่ากินส้มตำ กินตำซั่วนี่ คันบ่รสชาติรสออกจัดๆ จ้าน บ่เผ็ด สิบ่แซ่บดอกครับ นี่เพิ่นเลยจัดแบบชุดใหญ่ให้เลย ก็จะมี เม็ดกระถินนะครับ แกะออกจากฝักเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะใส่เนี่ย เส้นบักหุ่งนำนะครับ ขนมจีน โอ้ย นัวเลยพี่น้อง ใส่เส้นบักหุ่งลงไป เสียงครกกระเทาะอยู่ โอ้ เป็นแซ่บนะพี่น้อง ปอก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  เสร็จแล้วก็ นี่ครับ เราไปคลุกเคล้าเส้นขนมจีนลงไปเลยนะครับ ตำซั่วแบบบ้านเฮา ตำซั่ว ซั่วขนมจีนนะครับพี่น้อง มาแซ่บนำกันพี่น้องครับ มา แล้วพี่น้องนะ เทลงถาด โอ้โห สีสันนี่คือสิแซ่บอยากอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> คือสิแซ่บอยู่ดอก เมืองทรง เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง โอ้ย ครับ เม็ดกระถินลงไปเลยพี่น้อง นี่ โอ้ สีสัน ครับ มาแซ่บนำกัน ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับผมอีกแล้วครับ อิแอบแซบนะครับ ในช่องของอิแอบแซบนะครับ บ่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าเพจ Facebook นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากให้กำลังใจกับผมนะฮะ ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ให้กับ YouTube อิแอบแซบนั่นนะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้พามาแซ่บซั่วข้าวปุ้นครับ <laughs> อย่างที่เฮ็ดให้เบิ่งในต้นคลิปเนาะครับ เผ็ดๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากนะครับ อยากกินเผ็ดๆ มันจั่งสิส่วงนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้สิบ่ค่อยส่วงปานใด ก็เลยอยากกินหยังเผ็ดๆ นะฮะ ซั่วข้าวปุ้นก็สิมีแคบหมูครับพี่น้อง นี่มายำกรอบๆ ของคู่ เขาว่าของคู่กันนะพี่น้อง ผักก็บ่มีหลายอย่างครับ มีถั่วพู มีมะเขือพวง ผักขาครับ ชะอม แล้วก็ถั่วฝักยาวครับ แล้วก็มะเขือนี่ครับ ตัวนี้กรอบมักอยู่ครับ มะเขือเนี่ย มาพี่น้อง เอาหลายน้ำลายไหล <laughs> มาแซ่บ แซ่บครับ อิแอบแซบครับ แต่ก่อนอื่นพี่น้อง ย่านแคบหมูมันคาวนะครับ เดี๋ยวแก้คาวจักหน่อยนะครับ คือเก่านะพี่น้องนะ ขออนุญาตนะครับ มาพี่น้อง มา อันนี้ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ เผ็ดๆเลย เพิ่นใส่พริกแห้งนะครับ คำแรกแหกหมานพี่น้อง รสจัดจ้านยัง กินกับแคบหมู เข้ากัน ปุ้นโลนึง คิดอยากครับพี่น้อง โอ้ย เม็ดกระถิน โอ้ ผักขากับยอดอ่อนๆเลย เข้ากันดีเลยพี่น้อง ผักขากับซั่วข้าวปุ้นเนี่ย แคบหมูกรอบๆ ตำใส่บักกอกพี่น้อง หอมเลย ใส่น้ำบักขาม เพิ่นจัดให้แบบรสจัดเลยครับ เปรี้ยว เผ็ด เค็ม โอ้ย นัว เอาง่ายๆ นัวเลยพี่น้อง เดี๋ยวเม็ดกระถินเข้ามานำ แคบหมูนี่กรอบ แดดร้อนๆ ที่อยากตำบักหุ่งนะพี่น้อง อยากตำซั่วใส่ข้าวปุ้น พริกแห้งนี่เผ็ดอยู่ แต่สิได้ความหอมพี่น้อง มันกระถินล้วนๆ เลยพี่น้อง เน้นๆ นี่ก็ถั่วพูแซ่บอยู่ อื้อหือ น้ำข้นเลย นัว โอ้ เผ็ดอยู่พี่น้อง เผ็ดอยู่ครับ น้ำหูน้ำตาไหลมาละ <laughs> แต่แซ่บพี่น้อง โดนๆ กินเทื่อนี่ แซ่บครับ กรอบของเขาดีครับ แคบหมู บักนาวเป็นหน่วยเลยเนาะพี่น้อง เขือเทศเนาะ หาเส้นน้ำจีน หาเส้นข้าวปุ้นก่อน เบิ่งตอนบักนาว ครับ กะเยี่ยมอยู่พี่น้อง ส่ำนี้เนาะ กะขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ มื้อนี้ก็กินนี่เนาะครับ ซั่วข้าวปุ้นครับ ตำซั่วข้าวปุ้นเผ็ดๆ ครับ แคบหมูนะ แคบหมูกรอบๆ เลย ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์นะ ก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ อิแอบแซบนะครับ มื้อนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ